วันนี้สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวย เรามีอีกคอร์สที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย ซึ่งเป็นหนึ่งคอร์สดีๆที่สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยได้เปิดสอนกับหลักสูตรอาหารสเต็ก 39 บาท ที่มีทั้งการทำสเต็กหมู ไก่ เนื้อ ปลา เน้นการทำโดยใช้ต้นทุนไม่มากแต่อร่อย หรือจะเรียกว่าสเต็กต้นทุนต่ำ โดยยึดคอนเซปต์สเต็กเมืองนอก แต่รสชาติสไตล์ไทย ซึ่งสเต็กนี้กำลังได้รับความนิยมในประเทศไทยอย่างแพร่หลาย แต่ในวันนี้ที่ไม่ธรรมดานั้น เพราะว่าอาหารอะไรก็ตามที่วิทยากรท่านนี้ทำจะอร่อยกว่าของใครๆแน่นอน เพราะสูตรเด็ดที่วิทยากรท่านนี้สั่งสมประสบการณ์มานั้น สุดยอดกว่าใครแน่นอน และวิทยากรท่านนี้ก็คือ อาจารย์พันธ์ทรงประเสริฐ สุดยอดเชฟกระทะเหล็ก ผู้มีความเชี่ยวชาญในการทำอาหาร และคลุกคลีอยู่ในวงการอาหารมาตลอด โดยผ่านประสบการณ์ในการทำงาน ที่โรงแรมเกี่ยวกับด้านอาหารทั้งในไทยและต่างประเทศมากว่า 40 ปี โดยมีคุณสันติเสวตวิมลฉายาแม่ช้อยนางรำการันตีฝีมือความอร่อยของอาจารย์เลยทีเดียว อาจารย์พันธ์ทรงประเสริฐได้ให้เกียรติมาเป็นผู้สอนหลักสูตรสเต็ก 39 บาทด้วยตัวเอง แม้อาจารย์พันธ์จะมีปัญหาสุขภาพเข้าลุมเล้า แต่ท่านก็ไม่ยอมลดละความพยายามที่จะมาสอนลูกศิษย์ โดยอาจารย์มีปณิธานของความเป็นอาจารย์อยู่ว่า เราเป็นอาจารย์เราต้องทำเต็มที่ให้ลูกศิษย์เต็มที่แบบไม่ห่วงสูตร เราเน้นให้ทุกคนที่มาเรียนได้ลงมือทำและต้องทำให้เป็นเช่นเดียวกับเรา เราสอนให้รู้แบบหมดเปลือก เราต้องการให้คนที่มาเรียนทำเป็น นอกจากการทำอาหารแล้ว เรายังสอนให้เข้าใจในเรื่องการทำวัตถุดิบ การบริหารงาน การตลาดต่างๆ อาทิ การคำนวณต้นทุนกำไร การบริหารครัว คุณต้องซื้อเท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่ คงเหลือเท่าไหร่ เราจะสอนเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ เราไม่ได้ต้องการสอนเพียงแค่ทำอาหารให้อร่อย แต่เราต้องทำให้เขาสามารถขายได้ด้วย จึงต้องมีการสอนการคำนวณต้นทุนต่างๆ รวมถึงรายละเอียดการเปิดร้าน แต่ก็ต้องขึ้นอยู่แต่ละบุคคลด้วย เราสอนด้วยจิตวิญญาณ มองเขาเป็นลูกศิษย์ไม่ใช่ลูกค้า เราจะทำจนสุดความสามารถ
ก็ถึงเวลาแล้วกับเมนูวันนี้สเต็ก 39 บาท
ก็ถึงเวลาแล้วกับเมนูวันนี้สเต็ก 39 บาท ไปชมภาพบรรยากาศการเรียนจากเมื่อวันเสาร์ที่ 24 มีนาคม 2555 กันเลยครับ เช่นเคยครับ เริ่มต้นกันด้วยการสอนแบบทฤษฎี โดยเป็นบรรยากาศแบบสบายๆ เป็นกันเอง และเข้าใจง่ายสไตล์ของอาจารย์พันธ์ครับ เครื่องปรุงและเครื่องเคียงต่างๆ อาจจะดูเหมือนยุ่งยากใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วจะทำให้คุณผู้ชมสบายมากตอนขายนั่นแหละครับ เพราะสามารถทำเตรียมเก็บไว้ล่วงหน้าพอถึงเวลาขายก็ไม่ยุ่งยากแล้วล่ะครับ นั่งรอรับเงินอย่างเดียว ท่านผู้ชมอาจลองทำตามก็ได้นะครับ ความอร่อยนั้นอยู่ที่สูตรเด็ดและวิธีการทำของอาจารย์พันธ์ สูตรเด็ดของอาจารย์พันธ์ถ้าไม่ลองไม่รู้จริงๆครับ รับรองต้องไม่ธรรมดาและอร่อยจนติดใจแน่นอน เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมออกมาหน้าตาน่ารับประทานจริงๆเลย เห็นแล้วถึงกับหิวเลยละครับ ดูแล้วไม่ยากอย่างที่คิดและยังอร่อยประทับใจจริงๆ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากแค่ทำเป็น แต่อยากทำให้อร่อย ต้องมาที่สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยเท่านั้น เพราะสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวย เขาไม่ได้แค่สอนทำอาหารเท่านั้น ยังมีความตั้งใจจริงที่ทำให้คุณผู้ชมมีรายได้ มีอาชีพจริงๆ ถึงแม้ไม่มีเงินทุน ก็ยังมีสถาบันการเงินมารองรับอีกด้วยสำหรับผู้ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ลองไปรับชมเรื่องราวการสอนของสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยกันก่อนดีกว่าสำหรับผู้ที่สนใจติดต่อมาได้ที่สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวย แต่ตอนนี้ไปรับชมเรื่องราวของสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยกันเลยครับ สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยภายใต้บริษัท People Media จำกัด จึงได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเสริมสร้างทักษะในวิชาชีพ เพื่อนำไปใช้ประกอบอาชีพของตนเอง และเสริมสร้างทักษะความชำนาญกับอาชีพของตนเองได้อย่างถูกต้องในภาวะเศรษฐกิจที่มีความผันแปรในปัจจุบัน และร่วมมือกับกลุ่มธุรกิจต่างๆ เพื่อที่จะช่วยขับเคลื่อนให้คนไทยได้มีรายได้ ด้วยการจัดสัมมนาหรืออบรมเชิงปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการถ่ายทอดทักษะความรู้ ความสามารถในการนำไปประกอบอาชีพ หรือประกอบกิจการในอนาคต ระยะเวลาในการอบรมแต่ละหลักสูตร หลักสูตรละ 6-12 ชั่วโมง หรือตามลักษณะของธุรกิจ เนื้อหาของหลักสูตรมีทั้ง หลักสูตรด้านการสอนอาชีพ อาทิ การทำอาหาร การทำเครื่องดื่ม งานประดิษฐ์ เครื่องตกแต่ง เครื่องสำอาง หลักสูตรเสริมสร้างทักษะการทำงาน หลักสูตรทางด้านภาษา เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น หลักสูตรทางด้านคอมพิวเตอร์ เช่น โปรแกรมเมอร์ดีไซน์ หลักสูตรทางด้านการบริหารจัดการ เช่น บัญชี การเงิน การขาย การตลาด การพัฒนาคุณภาพ ปริมาณการรองรับการจัดสัมมนา ห้องสัมมนาขนาดใหญ่ รองรับผู้เข้าเรียนจำนวน 70-80 คน จำนวน 1 ห้องสามารถแยกเป็นห้องเวิร์กช็อปได้จำนวน 2 ห้อง ช่วงเวลาที่เปิดสอนตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ชั้น 3 โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในแต่ละหลักสูตร หลักสูตรสอนอาชีพ หลักสูตรเสริมสร้างความรู้ ความโดดเด่นของสถาบัน วิทยากรมีประสบการณ์จริง สอนทำจริง ค่าอบรมไม่แพง ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อน ไม่ต้องนำอุปกรณ์มาเอง มีสถานที่ทำเลทองแนะนำ ให้สถาบันการเงินรองรับ เรียนแล้วสามารถประกอบอาชีพได้ทันที โปรโมชั่น 3 เดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม 2555 ค่าลงทะเบียนเพียง 1,700 บาท จากปกติหลักสูตรละ 2,000 บาท สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวย มุ่งมั่นและตั้งใจส่งเสริมให้คนไทยมีอาชีพ มีรายได้ สนใจสอบถามรายละเอียดโทร 02 704 9066 ต่อ 101 ถึง 114